ด่วนบ้านไหนพบค่าไฟพุ่งแจ้งเรื่องตรวจสอบได้ทันที
เอาล่ะวิกฤตการระบาดของเชื้อไวรัสโควิดเนี่ยนะครับก็เลยทำให้
ครับ
หลายที่ทั้งหน่วยงานภาคเอกชนก็ดี หรือว่าจะเป็นออฟฟิศต่างๆก็ดีส่วนใหญ่เขาก็มีมาตรการหรือว่านโยบายนะครับให้พนักงานเนี่ยนะครับทำงานจากที่บ้าน
ครับ
อย่างที่เราได้ทราบกันดีก็คือ work from home นั่นแหละนะฮะแต่ว่าหลายคนก็บ่นเอ๊ะทำงานอยู่ที่บ้านแล้วอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อืม
ค่าฟืนค่าไฟมันก็จะต้องแบบมีขึ้นกันบ้างนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็แหม
ถูกต้อง
หน้าร้อนนะป่ะเนาะ
ครับผม
อากาศมันก็จะสู้กันไม่ไหวนะฮะเอาล่ะตอนนี้เนี่ยพบว่าบิลค่าไฟเดือนล่าสุดมีราคาแพงสูงขึ้นนะฮะแต่หลายคนก็ถามว่าเอ้ยทำไมมันสูงขึ้นมันผิดปกติหรือเปล่าแล้วแบบนี้เนี่ยถ้าเราเจอบิลค่าไฟที่มันพุ่งขึ้นสูงขึ้นแบบนี้เราจะทำอย่างไรวันนี้ข่าวไทยๆหยิบเรื่องราวเหล่านี้มาฝากแฟนรายการกันครับอ่ะไปชมกันเลยฮะ
ครับท่านผู้ชมครับ หากประชาชนพบว่าค่าไฟแพงขึ้นผิดปกตินั้นสามารถแจ้งเรื่องไปยังสำนักงานการไฟฟ้าในพื้นที่เพื่อให้ตรวจสอบได้นะครับแต่ต้องพิจารณาตามข้อเท็จจริงว่าไฟที่เกินมาเนื่องจากพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้านั้นเปลี่ยนไปหรือไม่ หรือช่วงนี้นะครับอยู่ในช่วงหน้าร้อนมีการเปิดแอร์มากเกินไปหรือไม่แต่ค่าไฟคงไม่เพิ่มขึ้นมาถึง 2-3 เท่าจากปกติหรอกนะครับแต่หากพบว่ามีการเพิ่มขึ้นมากจนผิดปกติ อาจจะเกิดจากไฟฟ้ารั่ว ซึ่งหากเกิดความผิดปกติจากตัวมิเตอร์ไฟฟ้านั้นหรือระบบไฟที่เกิดจากการ ไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็จะทำการชดเชยส่วนนี้ให้นะครับและยังต้องพิจารณาดูประวัติการใช้ไฟฟ้าย้อนหลังด้วยพร้อมชี้แจงกรณีมีการตั้งข้อสังเกตว่าการไฟฟ้าลักไก่
อืม
หรือไม่อันนี้สำคัญมากนะฮะ
เออครับ
ไม่ช่วยเหลือชาวบ้านว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นฝ่ายเสนอให้ขยายการใช้ไฟฟ้าฟรี
อืม
จาก 50 หน่วยเป็น 90 หน่วย
อ๋อๆ
เพื่อช่วยเหลือประชาชนจริงๆครับ
เอาไปดูส่วนประเด็นค่าไฟเพิ่มขึ้นนะครับอาจจะต้องดูเป็นกรณีไปนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยมีลักษณะที่นี้ที่เกิดขึ้นนะที่ปทุมธานีนะฮะได้มีการส่งทีมงานไปตรวจสอบนะครับก็เมื่อวิเคราะห์ตามข้อเท็จจริงนะครับรวมถึงคำนวณให้ดูก็จะเห็นว่ามีการใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นมากจริงๆนะครับทั้งการเปิดแอร์เอ่ยนะฮะเปิดแอร์เพิ่มขึ้นหลายตัวแล้วก็เพิ่มขึ้นหลายชั่วโมงนะครับ
ครับ
ในส่วนของกรณีที่ประชาชนนะครับระบุว่าค่าไฟฟ้าแพงมากกว่าปกตินะครับในส่วนของ MEA ครับก็มีการทำข้อมูลเพื่อให้เห็นประวัติย้อนหลังในการใช้ไฟฟ้าตั้งแต่เดือนมกราคมนะฮะต้นปีที่ผ่านมานะครับจนถึงเดือนพฤษภาคมนะครับว่าในแต่ละปีมีการใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นตามอากาศที่ร้อนขึ้นจริงๆนะฮะซึ่งความเป็นจริงไฟฟ้าในหน่วยรวมนะครับก็เพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะครับเขาก็จะเร่งดำเนินการในส่วนนี้นะครับเพื่อให้เห็นว่าการใช้ไฟฟ้าของ บ้านที่อยู่อาศัย มีการเพิ่มขึ้นอย่างไรบ้างนะฮะอย่างไรก็ตามฮะถ้าสมมติว่าพวกเราประชาชนทั่วไปเนี่ยสงสัยว่าเฮ้ยค่าไฟมันเพิ่มขึ้นผิดปกติอันนี้สามารถแจ้งการไฟฟ้าได้เลยนะฮะเพื่อให้เขาได้ไปตรวจสอบในเรื่องของไฟฟ้าแพงนะฮะก็สามารถยื่นเรื่องผ่านทางเว็บไซต์
ครับ
www.mea.or.th นะครับซึ่งเราก็จะลงไปตรวจสอบให้ว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับความเป็นจริงหน่วยมิเตอร์ค่าไฟก็เป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะ ตอนที่เราไปเปลี่ยนให้หน่วยมันเพิ่มขึ้นเนี่ยคงอันนี้คงยาก
ครับ
นะฮะแล้วก็เรื่องดังกล่าวนะครับเขาก็มีคณะกรรมการในการกำกับกิจการพลังงานดูแลอยู่แล้วนะครับเราก็เลย หยิบมาฝากกันนะฮะ ถามกันได้นะทำไมอ่ะ ค่าไฟฟ้าแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
อือหือ
ของป๋าเป็นยังไงบ้างฮะ
โอ้โหการเช็คก็ยังไม่รู้เท่าไหร่เพราะว่าเรามัน
อืม
ไม่มีส่วนต่างเท่ามากมายเท่าไหร่ส่วนมากเราจะอยู่บ้านประจำตั้งแต่โน่นมา
อ๋อ อืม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 
เดี๋ยวนี้นะพอตื่นขึ้นมาปุ๊บจะวิ่งไปที่ มิเตอร์ไฟฟ้า
อ๋อ
ไปดูว่าวันนี้มันขึ้นกี่หน่วยกี่หน่วย
อืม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 
อ่า ท่านผู้ชมก็สามารถไป ทำเหมือนที่บอกไปได้นะฮะ
อืมอืมอืมก็
อย่านิ่งนอนใจนอนตากแอร์อยู่เฉยๆ
เออถ้ารู้สึกว่ามันผิดปกติอะเนาะ
ให้ ใช่ต้องไปดูหม้อเขาเรียกว่าหม้อ
มิเตอร์ไหมมิเตอร์
มอนิเตอร์หม้อมิเตอร์ไฟฟ้านะฮะ
ไปตรวจสอบกันเนาะและนี่คือข่าวไทยที่เราหยิบนำมาฝากกันนะครับขอบคุณข้อมูลกันด้วยการไฟฟ้านครหลวงกฟน.นะครับขอบคุณครับ
ครับผม